สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดีพิบัต nobody กับเจอจีน่าวูดอีกแล้วนะครับ นี่เจอกันเร็วมากนะครับ รอบ 16 ทีมเข้าสู่รอบ 8 ทีมนะครับผมแล้วก็เกโรมาเป็น 5 ดาวม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือศึกดวลหัวแถวครั้งสุดท้ายก่อนที่จีนอสจะเข้าครับ จะเป็นยังไงเชิญรับชมครับผม
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
เอาละครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับ สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ไลฟ์แล้วก็อัดคลิปมาให้ดูว่าเราแพ้จีน่าวูดนะครับ สัปดาห์นี้คิดว่าน่าจะยังไม่ต่างกันมากเราอาจจะแพ้เลือดจีน่าวูดอยู่นะครับผม แต่ว่า ลองดู เปิดใจรับชมครับ มาครับ อีกล็อกทีมในอีก 3 2 1 วีครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะครับผม รอบนี้อีก1นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันก่อน ตอนนี้ทีมที่จีน่าวูดใช้นะครับ เป็นกิโล5ดาวม่วงเหมือนกันนะครับเป็นอะตอมิกนะครับมาทำบทขยี้ ชำนาญบทขยี้โดนทั้งทีมโดนกับ กาโร่ไปที่ทำ combo กับโซนิกที่เร็วกว่าด้วยนะโซนิกของจีน่าวูตอนนี้กลับมาเร็วกว่าพี่บัตโนบอดี้อีกแล้วนะก็คือไล่บทขยี้เลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกจะเป็นต้านทานจะน่าจะเยอะด้วยนะครับเพราะว่าฝั่งจีน่าวูจะไม่ค่อยติดสถานะที่ปิดกั้นไล่ ulti ของเกโรเท่าไหร่เลยนะ แล้วก็เกโรฝั่งพี่บัตเนี่ย บอกตรงเอายุงมารับแรงกระแทกนี้เริ่มไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่าเราเจออะตอมิกที่ทำ damage รุนแรงมากๆนะครับ ลูกน้องยุงนี่แทบไปหวันตั้งแต่ 2-3 turn แรกเลยนะครับผม แล้วเกียโรมา 5 ดาวม่วงเนี่ยจะลดทอน damage ได้หน่อยนึง แต่ว่าฝั่งจีน่าวูดก็เกียโร 5 ดาวม่วงเหมือนกันเนี่ยนะครับผม ซึ่งเรามีคิงนะครับผม อ่ะ อันนี้คือข้อสำคัญคือเกียโรเราเปิดทีหลังเราจะฮิวขึ้นมา แล้วก็ปิดกั้นการไล่ ulti ซึ่งจะติดไหมไม่รู้ก็มาดูกันนะครับ ไปครับ เอาแรงเจียแรงใจแรงช่วยแล้วกดไลค์กระทืบไลค์กันด้วยเยอะๆมา เลยครับเป็นฝั่งของจีน่าวูดเปิดก่อนครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าใครผ่านรอบนี้ไปได้นะน่าจะเจอทีมพิธารอบชิงนะทีมพิธาคอเกโรเลเวล10ซึ่งเรายังไม่ถึงนะเรายังไม่ถึงอะตอมิกไล่ ulti มาก่อนเลยครับจังหวะนี้เพราะว่า มัน passive ของอะตอมิกมันไล่ ulti ก่อนอยู่แล้วนะจากนี่เลยเห็นไหมแล้วยิ่งเปิดก่อนด้วยครับยังไม่มีการปิดกั้นไล่ ulti นะคือแบบโอ้โหโดนกระหน่ำ summer sale ครับ แล้วก็เปิดไปครับโซนิกของเราครับ ฟาดฟันไปแล้วก็อะตอมิกแล้วครับเห็นไหมอะตอมิกทำแบบ damage ได้เยอะมากๆนะครับว่า โอ้โหทำบทขยี้ชำนาญเนี่ยเรียบร้อยเลยฮะเจอกาโลซัดไปจังหวะนี้ดู damage ครับ damage ไปยังไป963ล้าน damage ครับตรงนี้โคตรแรงเลยจัดๆฮิวขึ้นมาครับ อ่ะของเราเลยต้องเอาคิงมาไล่มาเป็นตัว buff speed ให้เปิดก่อนเลยนะเพราะว่าต้องฮิวเลือดคืนกลับมานะครับ จังหวะนี้คือไม่สนแล้วครับกระบองเหล็กมีความเร็วอยู่แล้วนะครับ กระบองเหล็กเราเร็วกว่าจีน่าวูดนะแล้วจีน่าวูดรถไฟลูกไฟหมดก่อนด้วยนะครับตรงนี้ฮะเกโรครับปิดกั้นไล่ ulti มาครับของเราอะต้องลุ้นให้เกโรของเราอะ ปิดกั้นไล่ ulti ฝั่งจีน่าวูดได้เหมือนกันคือจีน่าวูดทำต้านทานมาเยอะมากนะฮะอาจจะไม่ติดด้วยซ้ำนะฮะที่เรา test กันนะ แต่ว่าครั้งล่าสุดที่ดูถ้าใครดูคลิปที่แล้วรีวิวเกโร5ดาวม่วงมาจะเห็นได้ว่าเลือดสูสีกันมากๆมันตัดสินกันในตรงนี้แหละ นะครับผมเลือดสูสีกันมากๆใน turn ที่10นะอันนี้น่าจะยื้อกันถึง turn 10นะครับผมมาดูกันอันนี้เราเปลี่ยนแผนคือทีมงานเอาคิงมา buff ไล่ ulti ก่อนเลยนะคือแบบ ให้โซนิก buff ความเร็วให้คิง heal ก่อนเลยอ่ะแล้วเกโรมาปิด job ตัวสุดท้ายด้วยการ heal หน้า heal หลังนะครับผมมาดู heal หน้า heal หลังครับจะเป็นยังไงครับจะรับ damage ไหวหรือเปล่าครับมาดูกัน แล้วกาโร่ครับ เห็นปะพอกาโร่ซัดมาปุ๊บครับคิงรีบฮิวสวนครับ คิงรีบฮิวสวนนะครับมาดูกัน นี่ฮะ ปึ๊บไป แล้วก็นี่ฮะของเรายังมีลูกไฟใช้ครับ ปึ๊บปลายกาโร่เปี้ยงไป471ล้านฮะ ตรงนี้ฮะแล้วก็บองเหล็กเราก็ยังมีลูกไฟใช้อยู่ด้วยครับนี่ฮะเป็น combo ที่ดีครับ แล้วฝั่งของจินวุฒก็มีลูกไฟใช้เช่นกันครับไปครับบอกว่ารัชชาบึ้มมา โอเคครับรับแรงกระแทกไหวครับทีมงานเตรียมตัวมาดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าพอมีฮิวหน้าฮิวหลังอ่ะมันทำให้เราเลี้ยงเลือดไปถึง turn ท้ายๆได้แล้วเรายังมีลูกน้องยุงอยู่ด้วยนะครับ ซึ่ง พอลูกน้องยุงรังรับแรงกระแทกอยู่อ่ะทำให้หลอดเลือดของไอหลอดเลือดที่มันเป็นหลอดเลือดพิเศษของคิงอ่ะมันเพิ่มขึ้นมาด้วยนะต้องรอดูกันว่าจะรับ damage ได้ไปถึงไหนนะเนี่ยเห็นไหมเกโรจะเปิดตัวสุดท้ายเลยนะครับคือ speed เกโรคือต่ำมากนะคือมาฮิวช่วงสุดท้ายทำให้แบบเลือดเราต้องได้เปรียบก่อนที่จะจบ turn นั้นน่ะเพราะว่าพอตัดสินกัน turn ที่10แล้วอะถ้าเกโรยังยืนอยู่ในสนามได้นะบอกเลยว่ามีลุ้นนะครับมีลุ้นที่สามารถเอาชนะจีน่าวูดได้นะแล้วก็จะเข้าไปสู่รอบชิงเจอทีมพิธาได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราดูกันครับแล้วทีมพิธานะครับ พลัง700ล้านนะครับทุกคนจะเป็นศึกดวล700ล้านปะทะ700ล้านนะครับแต่ของเราครับ720ล้านแล้วนะ ของเราพลังที่แท้จริงคือ720ล้านแล้วนะครับคือเอาเรื่องจัดๆเลยนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยดูหลอดเลือดได้เลยครับหลอดเลือดฮิวหน้าฮิวหลังครับนี่ฮะแก้ทางอีกทีนึงครับ หลอดเลือดเราเยอะกว่านะ เนี่ยหลอดเลือดโซนิกเห็นไหมหลอดเลือดโซนิกเห็นได้ชัดเลยครับหลอดเลือดโซนิกฝั่งของจินวุฒแต่นี่ตอนนั้นเรายังมีลูกน้องยุงไงต้องดูหลังจากนี้ครับ ถ้าลูกน้องยุงหายไปแล้วครับดูหลอดเลือดโซนิกไว้เลยครับว่าเราจะน้อยกว่าตอนไหนครับ เนี่ยคิงเขาฮิวขึ้นมาครับเนี่ยมีหลอดเลือดสีม่วงขึ้นมาใช่ปะรอดูครับตรงนี้เราฮิวหน้าฮิวหลังอยู่แล้วนะนี่ฮะเราฮิวข้างหลังครับ ฮิวหลังขึ้นมาครับปึ๊บมาแล้วเราก็ฮิวฟื้นฟูมาดูกันช็อตนี้นะครับช็อตที่ไม่มีลูกน้องยุงครับเราโดนเปิดก่อนครับ โซนิกเราอาจจะไปหวันก่อนได้เลยนะโซนิกเราอาจจะไปหวันก่อนได้เลยครับแต่ต้องดูครับโซนิกของจินาวุฒจะไปหวันก่อนหรือเปล่าครับ มาดูกันครับมาครับอะตอมิกครับ Sunblade Slash ครับฟาดมาครับติดชำนาญบทยี่ทุกตัวพร้อมกับกาโลจู่โจมมาตรงนี้ฮะ มาดูครับ damage ปุ๊บมา200 200 ล้านนะ มาดูครับคิงฮิวสวนเลยครับ ฮิวสวนเอาเลือดคืนกลับมาครับ แล้วก็กาโลจู่โจมครับกาโลของโนบอดี้แรงอยู่แล้วนะที่ ทีมงานทำไว้300 ล้านนะแรงกว่าจีน่าวูดหน่อยๆฮะ ตรงนี้กระบองเหล็กได้ฟาดด้วยครับต้องลุ้นอะเอาโซนิกไปให้เร็วที่สุดอะถ้าโซนิกจีน่าวูดไปเร็วได้เนี่ยเลือดของจีน่าวูดเริ่มลดแล้วเห็นปะตรงเนี้ย แต่ตอนนั้นเรายังมีลูกน้องยุงไงตอนนี้ไม่มีลูกน้องยุงแล้วเดี๋ยวรู turn หลังๆจากเนี้ยเราจะเริ่มรับแรงกระแทกแรงขึ้นแล้ว เราเริ่มรับแรงกระแทกแรงแล้วแล้วคิงฮิวขึ้นมาตรงนี้สดชื่นนะเห็นปะมีเม็ด gem ขึ้นมาครับต้องรอดูกันครับ ว่าหลังจาก turn ที่5ไปแล้วอ่ะจะเป็นยังไงเอาอะตอมิกเริ่มเลื่อนเริ่มลดครับเอาละครับมีลุ้นครับอะตอมิกกับโซนิกฝั่งของจีน่าวูจะไปก่อนหรือเปล่าอันนี้มีน่าลุ้นนะอันนี้น่าลุ้นนะ หวัดดีฮีโร่เอ็กด้วยฮะฮีโร่เอ็กดีสวัสดีนะครับ ซัดมาครับจังหวะนี้ แล้วก็ซาสึเนจิโอ้โหอันนี้เรียกว่าทีมงานจัดทีมมาถูกต้องเลยนะฮิวหน้าฮิวหลังนะครับ จัดทีมฮิวหน้าฮิวหลังครับ คิงเปิดก่อนเลยฮะ ใช้ได้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ แล้วซันโอ้โหนี่ไงเนี่ยพูดยังไม่ทันขาดคำครับ Sunblade Slash มา3ทีติดครับคิดดูครับคุณผู้ชมไล่ ulti แบบรัวๆครับเนี่ยเลือดลดไปเลยครับ คือเนี่ยมันจะซวยเราก็ตอนเนี้ยเนี่ยเลือดเริ่มลดแล้ว เลือดเริ่มลดแล้ว ไม่มีลูกน้องยุงบวกกับ Sunblade Slash มารัวๆนะครับผมต้องลุ้นครับตรงกาโลตรงนี้ต้องแรงอ่ะ ต้องแรงจัดๆอ่ะซึ่งมันไม่แรงขนาดนั้นครับ มันยังไม่แรงขนาดนั้นแต่ว่าเลือดมาแล้วครับ เลือดตอมเลือดลดครับเอาละครับตรงนี้มีลุ้นนะถ้าตอมิกไปหวันเร็ว Sunblade Slash ก็จะหายไปไล่ ulti ย่อยยันในหมัดเดียวของเขาฮะ มันจะหายไปนะครับแล้วลด damage ทีมคิงเราจะไปหวันว่าเอาล่ะเราจะได้ฮิวอยู่ไหมครับ โอ้โหตรงนี้ต้องลุ้นนะลุ้นจัดๆเลยครับคิงเราอย่าไปหวันเร็วครับ ตรงนี้ฮะ ถึงก็ต้องเอายุงมายืนตำแหน่งของอะตอมิกอะ บึ้มมาครับฮิวขึ้นมาก่อนครับ โดนตัดฮิวหรือเปล่าฮะ ฮิวไม่ขึ้นนะโดน Sunblade Slash มาก็ตรงนี้เสียวจัดๆเนี่ยติดลูกไปแล้ว2ครับอันนี้ซวยแล้วครับ อันนี้ซวยแล้วครับต้องสดชื่นนะจังหวะนี้โอ้โหโดนอีกครับ คิงเสียวมาก ตรงนี้ไปครับ ตาเราบ้างครับเดี๋ยวโดนกาโลยัดมาคิงน่าจะไปหวั่นนะ ต้องรอดูครับจังหวะนี้ครับโอ้ยเสียวมากทั้งคิงทั้งยุงครับ โอ้ยโดนแน่ๆโดนแน่ๆจังหวะนี้โลหายเอาแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับจังหวะนี้ แข็งใจไว้ไปหวันคู่ครับโอ้โห แต่เรายังมีลุ้นอยู่เรายังมีลุ้นกับเลือดที่เหลือนะเพราะเราลุ้นให้อะตอมิกกับโซนิกไปหวันได้เร็วแล้วก็คิงด้วยนะ คิงฝั่งจีนาวูดก็เลือดก็หมดแล้วเหมือนกันนะครับ เอาละครับมีลุ้นครับมีลุ้นใน turn ที่10อะไปลุ้นกัน turn ที่10ครับโซนิกไปหวันครับ เอาละเหลือ3ตัวครับ มันจะเหมือนคลิปที่แล้วเลยหรือเปล่าครับถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็อารมณ์ประมาณนี้แหละ อารมณ์ประมาณนี้เลยครับรอดู turn ที่10ครับเหลือตัวเท่ากันครับ อยู่ที่ว่าเกโรใครจะอึดกว่าด้วยนะครับมาดูกันครับ เดี๋ยวดูครับดูต่อไปครับที่ turn ที่7ครับ ไปครับโซนิกยัดมาครับแต่เขายังยืนคบกันอยู่นะเขาทำ damage ได้เยอะกว่าอยู่แล้วนะฮะโอ้โห มาครับกระบองเหล็กเราเลือดหมดด้วยเอาแล้วไง มีสิทธิ์แพ้หรือว่าไหวมีทั้งคู่ครับมีสิทธิ์ทั้งแพ้ทั้งชนะครับแต่ตอนนี้เลือดเราน้อยกว่าครับ เลือดเราน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับปึ๊บไป โอเคกระบองเหล็กยังไม่ติดโล่ยังมีลุ้นครับนี่ฮะต้องลุ้นกับกาโร่คนเดียวเท่านั้นครับ ปึ๊บไปตรงนี้ยังไม่มีใครติดโล่โอ้โหกระบองครับไปครับขอโล่อะตอมหน่อยยังอีกโอ้โหอะตอมโคตรถึก ติดสะท้อนหน่อยปึ๊บไป ไล่อันตีมาครับติดสะท้อนหน่อยจัดไปครับเอาล่ะติดสะท้อนครับอะตอมติดโล่แล้วครับ อันนี้พอมีลุ้นครับในยังมีอีก3 turn ครับ ยังมีอีก3 turn ครับที่จะทำให้เลือดเยอะกว่าหรือเปล่าครับตรงนี้ โลอะตอมหายแล้วครับ อย่างน้อยตัดอะตอมไปได้1ตัวก็ยังชื้นใจนะ เข้าสู่ turn ที่8ครับ ทำไมถึงไม่ใช้อะตอมอีกบ้างเพราะว่าเจนอสใกล้มาแล้วครับเจนอสใกล้มาแล้วรอใช้เจนอสทีเดียวดีกว่าครับ อันนี้รับไปก่อนครับรับไปก่อน เพราะว่าทรัพยากรค่อนข้างมีจำกัดครับ คิงจีน่าวูดยืนแข็งจัดๆจริงๆเอาล่ะถึงตาเราบ้างครับเอาอุ้ยซันเบสไลด์มาก่อนครับจังหวะนี้เอ้ยแข็งใจไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ แรงจัดแน่นอนเอ้ย999ล้าน damage ครับกระบองเหล็กเรายังยืนได้อยู่นะ เอาล่ะซัดคืนกลับไปครับตรงนี้ปึ๊บไป โอ้โหไม่มีใครติดโล่เลยเหรอถามจริง กระบองเหล็กฟาด ปึ๊บ อะตอมยังไม่ไปหวานอีกโอ้โหถึกเกินคุณนะ โดนสะท้อนอ่ะโดนสะท้อนกาโร่อ่ะเปียไป โอ้โหไม่มีใครขยับนิ่งเลยนิ่งจัด ตรงนี้กระบองเราจะไปหวานแล้วเนี่ยกระบองเราติดโล่แล้วเนี่ยกระบองเราติดโล่แล้วโอ้โหแล้วคิงฮิวขึ้นมาอีกโอ้โห อันนี้คือหนักอันนี้คือหนัก แล้วปื้บไปโอ้โห เรือเราหมดแล้วฮะจังหวะนี้ turn ที่9ครับ ฟาดไป โอ้ย โอ้ยโดนอีกโอ้ยสะท้อนดิอะตอมติดโล่อีกรอบนึงครับแล้ว Sunblade Slash จัดมาตรงนี้ โอ้ยเสียวกระบองว่ะเสียวกระบองไปหวานมากเลย เสียวกระบองไปหวานมากเลย แล้วมาครับกาโร่ตอนนี้แหละกระบองเหล็กเราไหวหรือเปล่ากระบองเหล็ก ไม่รอดครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหทำได้ดีแล้วครับทำได้ดีแล้ว ตรงนี้ไปหวัน2ตัวครับเหลือโซนิก เอาล่ะยังนี่ turn ที่อะไร turn ที่9ยังมีลุ้นอีก turn นึงครับ เฮ้ยกาโร่ติดโล่ว่ะกาโร่ติดโล่ว่ะเอาว่ะ ตรงนี้มีแววว่ะมีแววว่ะ มีแววหรือเปล่า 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 ถ้าเกโรกับโซนิกเขาไปหวันได้นะเฮ้ยมีลุ้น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  turn ที่10แล้วมีลุ้นสะท้อน สะท้อนเปียะ มีลุ้นอยู่กาโร่ยัดมาครับกรึ๊บปึ๊บโอเคเกียโรติดโล่ ฮิวขึ้นมากาโร่สวนต้องเอาเยอะๆเอาเยอะๆโซนิกไม่ไปหวานโอ้โหจบแล้วหรือเปล่าจบแล้วล่ะ เลือดเยอะกว่า กาโร่ไปหวัน เอาล่ะมาดูกาบองกันครับกาบองจะฟาดหมดไหม กาบองจะฟาดหมดไหมไปแล้วหนึ่ง กาบองฟาดต่อไม่น่าฟาดกาโร่นะฟาดแถวหลังได้ไหม ฟาดแถวหลังได้ไหมโอ้โหไม่ฟาดแถวหน้า ไม่ฟาดแถวหน้าฟาดแถวหลังเถอะขอร้อง โอ้เรียบร้อยจบเกม จบเกมครับโอ้โหขอด้วยกันนี่กับจีน่าวูดด้วยครับ แล้วก็รอบชิงน่าจะเจอกับทีมพิธานะ รอดูอ้าวเรียบร้อยโดนป่าไปแล้ว ทีมพิธาป่าไปแล้วครับเรียบร้อยครับตรงนี้โอ้โห รอเจนอสแล้วกันตรงนี้นะครับผมอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับใครอยากดูรอบชิงก็มาดูไลฟ์ย้อนหลังกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ